ตอนครทุกคนก็าซื้อสร้างอู้ลองซานเดอ้อเสียงโคตรไม่ดนะีเราทุกคนเนาะรถกระเจ้ามาเอาดินเข้าเฮือนรถกระเจ้ามาเอาดินเข้าเฮือนทั้งอู้ที่มาต่ำเครื่องเฮ็ดมุกหนูแม่จ,าจ่างเขาบอกว่าอู้เฮ็ดให้กลิ่นละซันอู้มาเฮ็ดมะเดื่อก้าไม่มีเวลาเฮ็ดจั๊กเถื่อเมื่อนี้เฮ็ดแต่ว่าเข้าเศร้าอู้แต่งให้ตู้กลิ่นไปแล้วแล้วแม่จ,าจ่างกับพ่อจ้อยอันท้ากินมุกหนูดูซัน ข้าวต้มไปแล้วอู้ต้มข้าวให้กินเดี๋ยวน้องอู้เฮ็ดอันนี้แล้วน้องอูจะไปนึ่งนึ่งแล้วน้องอู้จะไปเลาะเก็บผักยี่ส่วนเลาะเก็บผักยี่ส่วนมานึ่งละสูุราน้องอู้ก็บสาวเขาวไปให้พ่อกับแม่กินอยู่ฮานนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมื้อนี้ก้อนสีแจงทุกคนไก่สีแจงแบบมือแด่บุกมือแด่แดเสียประมาณแบ่บุมมืดถนัดเลยนึ่งอนะ่ะมีคนที่รักที่มารักเครื่องยูฮาน น้อยแม่จันที่เฮ็ดอันซัวข่าวันนะทุกคนเพราะว่าแม่จันกับพ่อจ้อยท่านนอนอยู่ในห้านท่านนอนอยู่ในห้านท่านแล้วเอาอันเด็ฟิตฟิตไปมืแล้ววันนี้ล่ะเข่าเราบบฮูว่าแม่จันกับพ่อจ้อยท่านนอนอยู่ห้านสินาแล้วเข่าขอเราไปปืดไปปืดเอาวันไปปื้ดห้านท่านออกแล้วเข่าขเราสิเอาเครื่องพอดีเขาปืดไปละเขาไปเจ้พ่อกับแม่นอนอยู่สินะแล้วเขาเราตื้น เขาะตื้นแล้ววันนี้ล่ะอันเมยกับพ่อถามาชีให้อันีนามานิมาลากี้ยนะังมันจะสิงานะแล้วเขาเหลยเฮดเบาเพี้ยนว่าเขาคิดว่าอันคนห้าน,นันเขาคิดว่าอันเบิ้งเครื่องว่าเมียนคนยู่บอลเขาชิมาซื้อเครื่องว่าสันเดย์เพิ่นว่าล้อันเมย์กับพอ่อแล้วว่าคันอยากซื้อเครื่องเป็นอย่างคือโบเอิร์เป็นอย่างคือมาอันเอาผ้าคลุมนี่ขึ้นเมดอันเดสิงนะ แล้วก็ว่าเิแล้วเขาก็บโตอบแม่เนาะแล้วเขาก็ที่ทำท่าว่าซื้อยาสูบแด้สินะที่ทำท่าว่าซื้อยาสูบแด้แต่ว่าเงินซื้อยาสูมบนบ่มีแล้วบนหนึ่งอันเมา่าติดมีก้อนเด้อแล้วบ้านนาเสียวมาไซซึ่งคนที่ทีมาลักเครื่องในห้างนั่นกะเป็นเป็นคนในบ้านเดียวกันนี่แหละค่ะทว่าก่ะเป็นพี่น้องกันเลยนะเป็นพี่น้องกันเลยแบบกระโบนาเซียวแบบว่าซีมาเฮ็ดแบบนี้นะทุกคน ทันทีว่าไปเด็กก็เป็นพี่น้องกันเลยค่ะโอนาสเสือเลยว่าสี่โหดแบบนี้ทันว่าแม่แต่งกับพ่อจ่อยโอนอนเท่าเครื่องฮันมืดแท้เขาว่าัูโหลแม่กับพ่อนอนก็เ,เขาคิดได้แบบว่าเอาเครื่องปะไปฮันซื้อสีหนาะแล้วคิดได้ว่านอนเฮือนพี่เสียหนะเขาคิดนัา,านอย่างไรเดี๋ยวเราอุ้หิ พ่อมุกก็มาเดียวันนี้นะนี่ทุกคนนอู้ต่ำเครื่องแล้วเนาะอันนี้ก็ะเล้วแจผูมักเดอร์ตัวย้อยบุกกินเลยนี่นะมีแต่แม่กับพ่อกับอู้กินเนาะกำลังเอาหอมใส่เอาเชรไสแล้วนะทุกคนนึงใไส้มกไปหนึ่งไสละ นึ่งนี่มันสิพ่อยก,กาอนนั้นมันสิพ่อยก,ก่อนอบเ h านึ่งเบิด์นเงอร์ทางกานั่นแหละวัวน้ำปลาสิอีกอะ ตอกกันน้อยเอาไว้ในส่วน,นอย่างต้นโบยไง มาเกียวมาเลือขื้นทุกคนเกียบยเอาไปเฮ็ดอันเอาไปนึ่ง ยังมีน้วยอ้อนล่าอยู่ได้นี่เวลาเห็ดอ้อนล่ามนะเอามะเขืออันนี้นนะาไปใส่นะเสียอ่อนอ่อนสะนี่ก็งามกันได้เลยสวยมากเออ อันนี้ก่อนดูแก่ละตีนี่แก่ละงามขนาดพักอันนี้ดูไหมอู้จะไปกรับหมกจะไปนึ่งกรับแด่ละกาที่เอาไปอันเอาไปกรับดิบแด่แซไ้นี่ พักเงินบินซุปกระเซียมไง เขาจะเป็นเ,เนเื้ออยากทคนี้บ้านาเขาเอาลงสามล่าง ไอ้สุกละยังไงกระซุกแล้วนี่อ้อยอ้ยบรรยากาศนาฮอนอยู่ร้องสารทุกคนเป็นแบบนี้แหละแห้งๆเนาะบรรยากาศบาาศบมีลมบบมียังฮอนเลยน,นี่แต่ว่าใครจะว่ากลางคืนมาแล้วมันโหฮอนอน่ะทุกคนนี่บกหนูไปเก็บมะเขือมากันในสวนมันนึงเจวอันี่เฮหาใส่ามานำกับ อะกินข้าวทุกคนกินบต้เอเลยเอเลยสังเกต <laughs> มา,ออตอมาอเอาโตไขแม่ไปรมตกินข้าวมาโตโอเนนะเีไปลนะุมันห้วนไปเออจะกินข้าวแล้วจะไปอาบน้ำลุมเดี๋ยวไฟบูมาวางไหมเออไฟบูมาแทนก่อนโอ้ นั่งไหมกินไหมโอโต้กันจะกินหนูแล้วเป็นเนาเลยโอ้กินหนูบดก็กรสูนเอาเป็เดเอาไก่งหมดว่าจากที่ซื้อมาคำนึงว่าเจ้าสี่มาเจา้

ฮอนได้ฮอนมาเนาะเดินสว้ให้ตายเลยเอานี้ทีเดินางก็เอาจะอยู่หม่มกบใหม่ลองสางฮอนเสีอยุคกรุงเทพมคือจะพาไปะไรเอ็ยยังเยินกันกะ่อนนะคื่อนอันนี้มันเพื่อนเะับ เขาเหนียวใช่ไหมหนึ่งขา้าวพอได้ไข่หูเพื่อกับบดกินแล้วท่ามเดียวแล้วบินยืดคือยิอ่งยาวนั่นจะเป็นคนไปกินบุญท้องแตกท้องหยะมาวมันนึงเขา้าเดี๋ยวชิ้น,น

อยู่กันในล่างน่าวาจะต่องเซลล์ที่ลึกนู่นเออหล่าได้พูดมา,าตองที่ うん、もう何もない、ね。 เกะีกอยากกินขา่ก่อนยังสนุกตัวอกอกกินแเออต้มเเปียกเสอใกล้กินกินผกกะเพราหมดฮะกะเพาอ๋อกินอร่อยนี แลวกันหุ้มเขานี่จะเป็นหุ่มเข่าอะไรอย่เาดับเลยใช้วิธีหุ้มเหดัอนเดิมวะ่มามังไม่่เขากราดับบอกดับะไที่่ปดับบ่ไปดับบ่เออดับแล้วเป็นได้จัใจาดับจงนี้ คุนบ้านี่เห่าอย่นี่เดี๋ยวก่อนเียนี่เหรอเยลเปองเก้าโซเก้าห้อยบางไฟมดีสามสิบกระส่ายมาสามสิบกระสายมาจาออสเตรเลียไม่ไปหัโตได้ไปหับ แย pues er> um, ่กว่าตัวฮึกเลยยอกเสือกเลยยกแล้วกำม้วนเขาไมครับตั้งบ็อกไว้บ่หูบเข้าหูบเก้า เอาบอกเขาสั ca, ่งมามันได้ท yes. nah. uh, ่าของเขฮะเขาบอกว่าเขาเาจองไว้วันที่เท่านั้นเลยจึงมาส่งสิน่ะย่านแบบว่าฮอดยามมาล่ะกินข้าวแล้วกับแม่แม่คิลมลมไมเลยเสี่อาเขาไลยจากก้อนจากก้อนเอาบล็อกไงเท่าไรเท้าไหนว่าบล็อกฟ้าออกมาเท่าสั่งไวเลยสินะไปคิดเขาละเมื่อยบ่กินข้าวแล้วๆเอาออโต้มาเจแต่ว่า ต้องหาอย่างอัดทางหลังนี่ก่อนชิเจ๊เอโต,โต้เลยชิไปเอาเต้านมมาล้างชิไปเอาว่าถ้วยไปล้างชิแตง่งชิหุงข้าวแต่งกินให้ตัวโยอีกโอ้ยออโต้นี่นะออโต้คักบ่ออโต้คักบ่ออโต้คักบ่คักบ่คักบ่คักว่ะขักว่ะช่างเท่ดีออโต้หน่วยน่ะออตเตอร์วนอยน่ะฮอนหน่วยนึงก็ออกตุ่ม หนาวน่อยนึงก็ออกตุม้มอาการฮอนสิก็ออกตุม้มตะเออเจ้าน้อยว่ะเอาเจ้าน้อยเจ้อ,อีเมย์ว่ะเจ้อ,อีเมย์เป็นเลาะลินว่ะว <c oughs> ันที่สามเอาตัวน้อยได้หกเดือนแล้ววันที่สาได้เอาตัวน้อยได้หกเดือนแลน้วได้หกเดือนแล้วแต่น,น้อยแต่น้อยก็เป็นผูเ้เบ้าแล้วออเดอร์นี่นะ อดที่เป็นผูเบ้าแล้วอีเมเอ้ยอดที่เป็ี่ยนผูเบ้าแล้วอีเมเอ้ยมุกี้กินข้าวทำกันทั้งยากเบาเรื่องอันเรื่องคนคีรักยูทุกคนแต่ย่านพอจ้อยขึ้นเพราะว่ามือคืออันคนคิดอันคนที่ชิมาลักเครื่องกับแบบว่าขาเจ้าอันกับเป็นพี่น้องกันนะเลยแบบว่าย่านพอจ้อยหันคืนทุกคนอันช่ว่าจืไหนวะแขนกระปัทีิเซียนเลยเนาะว่ามันเออมาซื้อเครื่องเดซี่ฮะน่ ทั้งที่สิ่งแล้วโบเมนีนทุกคนเอ,อ้ยตั้งใจสิมาลักเครื่องอะไรแต่แม่จันกับพ่อจ้อยกับโบเดียวก็มีแต่ลมกันในครอบครัวซื่อๆทุกคนฮู้โซเชเลียนเขาบูฮู้ได้เขาคิดว่าแบบเขาคิดว่าพ่อจ้อยกับแม่จันเขาคิดว่าพ่อจ้อยแม่จันท่ามานอนเฮือนพี่สี่ขนาะดใช่จริงแล้วโบเมนีนที่จริงแล้วพ่อจ้อยแม่จันนอนอยู่ฮานพุ่นสหนาะทุกคนเอาละทุกคนเนาะสำหรับวิดีโอนี้้าทุกคนไปก่อนเด้อน้องอูจัาออโต้ ไปซอกเก็ีเย้านมเก็ีเย้านมไปลากแล้วก็ล้างถ่วแล้วก็สิหุงข้าวแล้วก็เสยดเกียมของกินให้ต้วยตอนสวยเนะาะสำหรับวิดีโอนี้นะทุกคนไปก้อนเด้อแล้วก็เฮ็ดเพื่อพ่อจ้อยนำทุกคนเซตให้พ่อจ้อยนำ bye ายบายอ <Say goodbye. S 1> ่ะเด้อเซกูดบายตะตะตะ <laughs>